ว้าว นั่นนั่น สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าแอมพามาหมายใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ มาหมายใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นนำกันจ้ามื้อนี้ ว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะค่ะเนาะ ฝนตกรินพี่น้อง ฝนตกรินแหละ บ่าวสำลีเพิ่นมาใส่เบ็ด เพิ่นเห็นน้ำหลายพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอิ้นให้ป้าแอมเอาสะดุ้งมาเนาะพี่น้องเนาะ ป้าแอมก็เลยเอาสะดุ้งมา ก็สิให้เพิ่นแหละยกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็สิให้เพิ่นยกเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง ลุ้นกับป้าแอมจ้า ทักทายท่านผู้ชมแหน่
นี่พามาหาปลาครับ
บ่าวสำลียังอายกล้องอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs>
ใช่ดีใจดีใจครับ
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวเพิ่นก็มา
ว้าว ได้แล้ว
หันมาพี่ หันมาพี่ โอ้ พุทโธธัมโม เห็นบ่ เห็นบ่น้อ พี่น้องเอ้ย ตัวงามคักเนาะ โอ้ย ตัวใหญ่ๆ ซะ แนวนี้นะ
อ๋อ เขาทำมันน่ะโคยไปเลย
มาอีกหนึ่งตัว ปลาหยัง ปลาสูดคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาสูด มื้อนี้บ่าวสำลีพาล่าปลาสูดได้พี่น้อง มื้อนี้ ติดตามชมกันยาวๆ ไปพี่น้อง มาลุ้นนำกันยาวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นกับป้าแอมยาวๆ มาเบิ่งดู เอามาเบิ่งดู
พี่น้องเอ้ย
มาไหม มาไหม ปลาสูดเนาะ ปลากระสูด หาลักมาปักไปหามีดแล้วเอาแยงตัวนี้ไปใส่ เบิ่งเสื้อบาวสำลีนะพี่น้องโอ้ย <laughs> เสื้อ
มาลุ้นนำกันพี่น้องมาลุ้นนำกัน ได้บ่ได้บ่ ได้แล้วหนึ่งตัวจ้า ปลาสูดพี่น้องมื้อนี้เป็นจั่งใดคือได้แต่ปลาสูดปลาอันอื่นจักไปสิได้เบิดพี่น้อง มีแต่ปลาสูดอย่างเดียวเลยจ้ามื้อนี้ มันถูกมันละม่วนเนาะพี่น้องเป็นปลาโตเนาะ โตละซ้ำ2นิ้ว3นิ้วนี่มันม่วนเดะพี่น้องมันถูกนะ มันคักเดะ มาลุ้นนำกันยาวๆเด้อพู้นน่ะพี่น้องเด้ปลาเพิ่นพี่น้อง
งามแท้เนาะสะอ่อน
เอาโอ้โอ้โอ้ยล้มล้มพี่น้องล้ม
เป็นไงบัดนี้ คือล่มแท้เอากระตองนะ โอ้ยโอ้ยล่มล่มแห้ง
เบิ่งแหน่พี่น้องตัวงามงามพู้นน่ะ สะออนเด้พี่น้องเอ้ยหางแดงจึ่งครึ่งจึ่งคีงอยู่พู้นน่ะ คักเด้อปลาสูดปลากระสูบเนาะบางหม้องเขาเจ้าก็เอิ้นปลากระสูบเนาะพี่น้อง แต่บ้านป้าแอมเอิ้นปลาสูด
ปลาสูดพี่น้องปลาสูดน่ะ
ดีได้ครับ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวเพิ่นก็มา
นั่นนั่น
หันมาพี่หันมาพี่ โอ้ พุทโธธัมโมเห็นบ่เห็นบ่น้อ พี่น้องเอ้ย แนวนี้นะ
มองเขาทำมันน่ะโคยเบิดเลย ไปเมื่อวานอยากได้อะไรนะโอ้หายบ่มีเงินหายมีเงิน200นึงวะ
ไม่ได้หยัง
ซื้อไอ้นั่นเนี่ยจ้ะไอ้มอน
นั่น เข้าอีกสองโตพี่น้อง
ตอง
เข้าอีกสองโตมีปลาสูดทางนั้นพี่น้อง
ลบ คุณไปไหนครับคุณไปไหนครับ ไปไหนครับ
นั่น เข้าอีกแล้วพี่น้อง เข้าอีกแล้ว
โอ้ย ตอง
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
ตองจ้ะ
มีแต่ปลาสูดอ้อยตอยพี่น้องพุ้นน่ะ ใสงามๆ ว้าว นั่น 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 ปลาสูดพี่น้องเอ้ย มีแต่ไซส์ส่ำกันเบิด
คนซุ่มหลายวัน
ปานมื้อมะนาว
การของเพิ่นเนี่ยบ่ได้แล้ว
ลาวสิว่าเฮาเว้าใส่ลาวบ่เนาะ บ่ได้เว้าดอกเนาะ ยกไวโพด ถืกอีใดน่ะ โอ้ย ลม ลมกะดอเนาะ ขนาดปลาซ่อน ลมเลย มันเฮายกเร็วโพดอีกแล้วอ้วนเอ้ย
สิเมือแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง บัดนี้ฝนมันตกอยู่บ่เซาเนาะ มันก็เลยแบบหนาวแหน่กับปานนี้เนาะพี่น้อง ตากฝนเนาะ ปลามันก็งดแหน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกแฮงเนาะ ฝนมันตกแฮง เดี๋ยวป้าแอมสิมาอีกรอบบ่ายเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอีกรอบบ่าย สิมาจอบเบิ่งว่ามันสิถืกบ่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ป้าแอมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ประมาณโล โลปลายๆ อยู่ดอกพี่น้อง พอได้กินเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ